สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองครับชนทุกปัญหากับสามารถทาง ไอ บี ที วี นะครับจันทร์ถึงศุกร์ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มโดยประมาณนะครับวันนี้เราอยู่กับเรื่อง สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลานะครับประชาธิปไตยเต็มใบหรือยังนะครับเราจะไปฟังความเห็นจากคนที่เป็นประธานในการจัดงานรำลึก สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลาวันนี้กันนะครับ คุณหมอวิชัยโชควิวัฒน์นะครับซึ่งเป็นประธานของมูลนิธิ สิบสี่ ตุลานะครับสวัสดีครับคุณหมอวิชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณหมอวิชัยก่อนที่จะไปดูว่า สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลาเนี่ยมันให้อะไรกับคนไทยกับ การเมืองบ้านเราบ้างผมเรียนถามคุณหมอก่อนปีนี้เป็นปีแรกที่การจัดงานรำลึก สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลาเนี่ยมันมีการจัด สอง วันแล้วก็ว่าคนที่จัดเนี่ยถ้าดูจากรายชื่อแล้วมันคนละกลุ่มคนละฝ่าย คุณหมออธิบายได้ไหมครับว่าทำไมปีนี้ถึงเป็นปีแรกที่มีการจัดงาน สอง วันแล้วก็จัดโดยผู้จัดเนี่ยมันคนละฝ่ายคนละขั้วฮะ
ที่จริงผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นโอกาส
ครับ
สี่สิบ ปีเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากในการที่จะจัดรำลึก สิบสี่ ตุลานะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็มีคนที่ให้ความสนใจกับเรื่อง สิบสี่ ตุลาเนี่ยเยอะมาก
อืม
นอกจากนอกจากวันที่ สิบสี่ ตุลาที่จัดมา สิบสอง ปีติดต่อกันนะฮะ
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง นะครับ
อืม
แต่แล้วเนี่ยก็มีกลุ่มของคุณจรัญนะฮะจรัญเนี่ยก็ไปจัดที่ธรรมศาสตร์เมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้ นอกจากกลุ่มของจรัญแล้วเนี่ยก็มีอีกหลายกลุ่มฮะที่จัดขึ้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะฮะที่รัฐสภาเนี่ยก็มี
ครับ
ก็มีการจัดนะฮะมีการจัดนะฮะเป็นงานใหญ่เมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็มีจัดที่สถาบันพระปกเกล้านะฮะ
อืม
แล้วจริงๆพรุ่งนี้เนี่ยก็จะจัดที่หอจมาเหตุท่านพุทธทาสนะฮะพระไพศาลวิสาโลเนี่ยจะไปแสดงปาฐกถาในโอกาส
ครับ
สิบสี่ สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลาเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ มีคณะศิลปะ ศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย ก็จัดละครฮะจัดละครจัดแสดงละครในโอกาส สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลา แสดงไปรอบสื่อมวลชนเนี่ยสองสองรอบแล้วที่ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หอเล็กนะฮะ
ครับ
แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จัดแสดงที่ สถาบันปรีดีพนมยงค์นะฮะ
อืม
ก็เป็นละครไต้ฝุ่นฮะเป็นละครที่ดีมากเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายที่ที่จัดเมื่อวานนี้ที่อนุสรณ์สถานเนี่ยก็มีการจัดที่ อนุสรณ์สถานนะมีการเสวนาสามประสาน คือกรรมกรชาวนาและนักศึกษาครับ
อืมอืม
จัดกันทั้งวันเลยนะฮะ
ครับ
แล้ว ที่สมาคมนักข่าวนะฮะก็มีการจัดเสวนา สื่อมวลชน สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลานะฮะ
ครับ
ก็จัดเพราะฉะนั้นการจัดเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วปีนี้เนี่ยเป็นการจัดขึ้นในหลากหลายเวทีมากทีเดียวไม่ใช่เฉพาะมูลที่มูลที่ สิบสี่ ตุลากับคณะของจรัญเท่านั้นครับ
ครับคุณหมอวิชัยอาจจะมีอาจจะมีหลายฝ่าย หลายกลุ่มหรือว่าหลายองค์กรจัดงานรำลึก สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลานะครับแต่ว่าจุดประสงค์จุดมุ่งหมายหรือว่าจุดยืนทางการเมืองเนี่ยมันเหมือนกันไหมฮะอย่างโดยเฉพาะยิ่งอย่างวันนี้
จริงๆจุดยืนทางการเมืองเนี่ยต้องเรียน
ในส่วนของมูลนิธิสิบสี่ตุลากับเมื่อวานเนี่ยคณะกรรมการ สิบสี่ ตุลาเพื่อประชาธิปไตยสมบูรณ์ที่ที่เพิ่งเพิ่งจัดงานรำลึกเนี่ยเป็นปีแรกเหมือนกันไหมจุดยืนทางการเมืองต่อเหตุการณ์
จุดยืนทางการเมืองเนี่ยนะครับแตกต่างกันชัดเจนนะฮะ
ครับ อืม
เพราะว่าพูดง่ายๆนะถ้าเป็นกลุ่มของมูลนิธิสิบสี่ตุลาเนี่ยก็เป็นจุดยืนทางฝั่งประชาชนนะฮะ
ครับ
เราพยายามสืบทอดเจตนารมณ์สิบสี่ตุลานะฮะ
อืม
ตามตามแบบของเรานะฮะแต่ว่ากลุ่มของจรัญเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เข้าไปร่วมกับรัฐบาลชุดนี้กลุ่มกับผู้มีอำนาจนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เรียกว่าความคิดเนี่ยและแนวทางเนี่ยต่างกัน
ครับ
นะฮะ แต่ว่าผมเชื่อว่าเป้าหมายนี่เหมือนกัน นั่นคือเป้าหมายในการที่จะสถาปนาหรือว่าพัฒนาประชาธิปไตยให้สมบูรณ์เนี่ยให้เกิดขึ้นในประเทศไทย
อืม ครับ
นะฮะอันนี้ผมเชื่อว่ามีเป้าหมายตรงกัน ทีนี้ในแง่ของความคิดและแนวทางที่แตกต่างกันเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาเพราะความจริงแล้วคนที่ต่อสู้ในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาเนี่ย วันนั้นที่รวมรวมผนึกกำลังกันทุกฝ่ายเนี่ยแต่ความจริงแล้วเนี่ยความคิดและแนวทางก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
อืม
ถ้าศึกษาประวัติศาสตร์ สิบสี่ ตุลาอย่างลึกซึ้งเนี่ยนะอย่างละเอียดแล้วเนี่ย
ครับ
ในวันที่ สิบสาม ตุลาเนี่ย กลุ่มคนที่เดินออกมาจากธรรมศาสตร์เนี่ยนะฮะในวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคมปี หนึ่งหก เนี่ย ออกมาประมาณ ห้าแสน คนนะฮะ
อืม
ถามว่าเป็นเอกภาพไหมตอบเลยว่าตอนเดินออกมาเนี่ยเป็นเอกเอกภาพเพราะต้องการที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลขณะนั้นปล่อยตัว สิบสาม กบฏเนี่ยโดยไม่มีเงื่อนไข
ครับ
อันนี้เป็นเอกภาพชัดเจนนะครับ
อืม
แต่ว่าพอ คืนวันนั้นน่ะคืนที่ สิบสาม ตุลาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ความคิดก็เปลี่ยนแล้ว นะฮะกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็พอใจกับการที่
อืม
สิบสาม กบฏถูกปล่อยตัวออกมาแต่กลุ่มหนึ่งเห็นว่าแค่นั้นไม่พอแล้ว
ครับ อืม
รัฐบาลทรราชสามทรราชตอนนั้นนะนะฮะ
ครับ
อยู่ไม่ได้แล้วต้องออกไป
อืมคือข้อเรียกร้องนี่คือเริ่มเริ่มขยายจากเดิมอืม
นะฮะนี่คือ นี่คือเหตุการณ์วันที่สิบสามตุลานะฮะ
ครับ
สิบสาม ตุลาซึ่ง เพียงช่วงเที่ยงกับช่วงกลางคืนเนี่ยนะฮะ
อืม
เหตุการณ์ก็ชัดเจนฮะเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะศึกษาได้แล้วก็พบว่าแตกต่างกันแล้วแล้วหลังจาก
ครับ
สิบสี่ ตุลานะฮะหลังจาก สิบสี่ ตุลาไปแล้วเนี่ยนะฮะ เพียงไม่นานนะฮะ
อืม
เพียงไม่นานเนี่ยศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยที่เป็นศูนย์รวม พลังของนักศึกษาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าก็มีการแตกขั้วออกไปตั้งสหพันธ์นักศึกษาเสรี
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเกิดขึ้น ในเดือนพฤศจิกาปีหนึ่งหกนั่นเองนะฮะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความคิดและแนวทางของคนเราเนี่ยนะฮะ
อืม
แน่นอนที่สุดจะต้องแตกต่างกันจะไม่มีทางเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แต่ว่าผมยังเชื่อว่า ทุกกลุ่มเนี่ยนะฮะมีเป้าหมายเดียวกันในการที่จะทำอย่างไรที่จะให้ประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงและที่แท้จริงก็คือว่าเป็นประชาธิปไตยของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
ครับ ครับคุณหมอประประเด็นประเด็นเรื่องแนวเรื่องความคิด
ไม่ใช่ นะฮะไม่ใช่เพียงแต่มีเสียงข้างมาก
ครับ
ชนะเลือกตั้งขึ้นมาแล้วจะทำอะไรก็ได้เพื่อหมู่เพื่อพวกนะฮะเพื่อกลุ่มนะฮะตามตามตามที่ตัวเองคิดว่าตัวได้อำนาจมาก็จะทำตามอำนาจตามอำเภอใจไม่ใช่อย่างแน่นอนครับ
อืม ครับอันนี้แหละเป็นประเด็นที่คุณหมอวิชัยที่อยากจะเรียนถามนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อสักครู่ผมคุยกับคุณจรัญ ดิษฐาอภิชัยเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตเพราะว่าการจัดงานถือว่าจะมีจะมีเป้าหมายในการที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของ วีรชน สิบสี่ ตุลาแต่ว่าแนวคิดและแนวทางอย่างที่อย่างที่คุณหมอวิชัยพูดนะมันอาจจะต่างกันคราวนี้เนี่ยถามคุณจรัญคุณจรัญบอกว่าเขาก็ยังสืบทอดเจตนารมณ์ต้องการสนับสนุนแนวทางประชาธิปไตยแต่ว่ากลุ่มของคุณหมอกลุ่มของทางมูลนิธิ สิบสี่ ตุลาต่างหากที่ตอนหลังๆเริ่มที่จะตั้งคำถามว่าเอ๊ะตกลง เรื่องจุดยืนก็ดีเรื่องอะไรก็ดีโดยเฉพาะยิ่งการ ไปสนับสนุนฝ่ายที่มายึดอำนาจหรือรัฐประหารจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอันนี้มันมันเป็นประเด็นที่มีการถามกันพอสมควรคุณหมอวิชัยอธิบายตรงนี้ยังไง
คือคือโจทย์ของจรัญเนี่ยจะมีอยู่สองข้อนะฮะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเออถือว่าถ้าชนะเลือกตั้งแล้วคือความชอบธรรม แล้วก็ให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นการตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
อืม ครับ
นั่นคือนั่นนั่นคือตรรกะนะฮะแล้วก็ข้อที่สองก็คือว่า
อืม
กล่าวหาว่าทางกลุ่มมูลนิธิสิบสี่ตุลาเนี่ยมีคนเอ่อเรียกว่าไปสนับสนุนรัฐประหารซึ่งไม่เป็นความจริงเพราะจริงๆแล้ว
อืม
มูลนิธิสิบสี่ตุลาเนี่ยฮะกรรมการว่าจริงๆแล้วนะฮะมีทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงฮะ
ครับ
อยู่ในอยู่ในนั้นด้วยกันนะเอ่ยชื่อเลยก็ได้นะครับ
อ๋อมีมีทั้งเหลืองทั้งแดงใช่ไหมคุณหมอข้างใน
อาจารย์สุธาไทยยิ้มประเสริฐเอ่อยิ้มประเสริฐเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนฮะเป็นนักวิชาการเสื้อแดงนะฮะ นะฮะชัดเจนเลยเพราะว่าในการแสดงจุดยืนอะไรต่างๆชัดเจนเลยนะฮะแต่ก็เป็นรองประธานมูลนิธิฮะ
อืมอืม ครับ อืมก็
ผมเป็นประธานมูลนิธินะฮะ
ครับ
ผมเองเนี่ยไม่ถือว่าเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงผมถือว่านะฮะผมถือเนี่ยว่าเราเราต้องพยายามที่จะผนึกกำลังกันทุกฝ่าย
ครับ
แล้วถ้าสามารถคือเรามีบทเรียนแล้วนะฮะ
อืม
ในการที่เราพยายามเราเรียกว่า ไม่แสวงจุดร่วมนะแล้วก็แล้วก็ไม่สงวนจุดต่างนะฮะ
ครับ
เราพยายามที่จะเรียกว่ายึดถือตนเองเป็นหลักแต่จนในที่สุดเราก็เกิดการแตกแยกกันแล้วก็
ครับ อืม
แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับไก่ที่มันจิกตีกันสุดท้ายเขาก็ยกไปกินทั้งเข่ง
ครับ
นะฮะ
ครับ
อย่างนี้ฮะนะฮะยกไปฆ่าทั้งเข่งนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม ครับคุณคุณหมอคราวนี้คราวนี้สี่สิบปีสิบสี่ตุลาเนี่ยมันให้อะไรกับคนไทยให้อะไรกับสังคมไทยให้อะไรกับการเมืองไทยบ้างในมุมของคุณหมอฮะ
จริงๆแล้ว สิบสี่ ตุลาปีหนึ่งหกเนี่ยชัดเจนนะครับ
ครับ
ว่า เป็นเป็นการที่ประชาชนเนี่ยออกมาหวงแหนประชาธิปไตย แล้วทุกคนเนี่ยเป็นพลังบริสุทธิ์ที่
ครับ
ต้องการนะฮะขณะนั้นเนี่ยเราถือว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยคือสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยเราเรียกร้องรัฐธรรมนูญเราต้องการให้ประเทศปกครองด้วยระบอบรัฐธรรมนูญไม่ใช่ปกครองด้วยอำนาจรัฐประหาร
อืม ครับ
นะฮะเราก็เราก็เรียกร้องและต่อสู้และเป็นพลังบริสุทธิ์แล้วก็แสดงเจตนารมณ์ว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ ชัดเจนฮะหลายคนเนี่ยยอมยอมไม่กลัวกระสุนนะฮะ
อืม
ประภัสแซ่ฉัวเนี่ยเอาไม้หน้าสามเนี่ย เรียกว่าท้าทายปืน เอ็ม สิบหก นะฮะรถถังอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วในที่สุดเนี่ยนะฮะ
ครับ อืมก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของของการสู้กับรัฐบาลเผด็จการในเหตุการณ์
ถูกต้องครับอะไรก็ตามที่เป็นเผด็จการเนี่ยนะฮะ
สิบสี่ตุลาครับ อืม
มายึดอำนาจรัฐประหารอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
สิบสี่ตุลาเนี่ยประชาชนไม่ยอมนะฮะนักศึกษาประชาชนแล้วต่อมาเนี่ยแล้วอะไรเกิดขึ้นหลังสิบสี่ตุลานะฮะ
อืม
ผู้ปกครองทุกคนเนี่ยตระหนักเลยนะฮะว่า ว่าประชาชนเนี่ยได้ตื่นขึ้นแล้วได้ลุกขึ้นแล้ว
ครับ
นะฮะไม่เหมือนกับตอน ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากชั้นบนนะฮะจากคนกลุ่มเล็กคณะเล็กเท่านั้นเองนะฮะประชาชนยังไม่ได้ตระหนักถึงไอ้ความหวงแหนในประชาธิปไตยแต่ว่าหลัง
ครับ อืม ครับ
สิบสี่ ตุลาแล้วไม่ใช่เช่นนั้นและหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางผู้ทางเผด็จการทหารเนี่ยก็ยังพยายามที่จะกลับเข้ามายึดอำนาจนะฮะ
อืมอืม
ยึดอำนาจแล้วก็เกิดการล้อมปราบในกรณีของ หก ตุลาปี หนึ่งเก้า นะฮะ
ครับ
มีรัฐประหารมีการปราบปรามเข็นฆ่ามีอะไรต่างๆเนี่ยอีกหลายครั้งแต่ว่า
อืม
แต่ว่าประชาชนเนี่ยนะครับยัง ตอน หก ตุลาปี หนึ่งเก้า นี่ชัดเจนนะฮะ มีการเข็นฆ่าทางการเมืองนะฮะ
ครับ
แต่ว่านักศึกษาประชาชนไม่ยอมนะฮะแล้วในที่สุดก็เรียกว่าไปลุกขึ้นสู้เดินเข้าป่านะฮะจับปืนลุกขึ้นสู้
อืม ครับ
แล้วจนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยทางทางผู้ที่มีอำนาจก็เห็นว่าถ้าปล่อยให้เป็นเช่นนั้นเนี่ย <coughs> บ้านเมืองก็คงจะแตกแยกแล้วก็เกิดการลบราคาฟันกัน
อืม
จนในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะก็เกิดประกาศคณะประกาศฉบับที่ หกสิบหกทับสองสาม นะฮะ
ครับ
ยุติการสู้รบและในที่สุดเกิดการร่วมพัฒนาชาติไทยเกิดอะไรต่างๆและพยายามที่จะสร้างประชาธิปไตยขึ้นมานั่นก็คือการยอมรับใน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 เจตจำนงของประชาชน แล้วพอจะสังเกตนะครับว่า
ครับ
รัฐประหารปี ปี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 สามสามสองนะฮะสามสี่ฮะสามสี่นะฮะพลเอกสุจินดาแล้วก็พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ที่ยึดอำนาจเนี่ย
อืมจากรัฐบาลพลเอกชาติชายอ่ะ
พอทันทีที่ยึดอำนาจก็ต้องรีบประกาศเลยว่าจะคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนแล้วก็ตั้งรัฐบาลที่มาที่เป็นพลเรือนคือคุณอนันต์ปัญญารชุน
ครับ อืมอืม
นะฮะ นะฮะนั่นนั่นนั่นก็ชัดเจน
คือไม่ไม่ยึดอำนาจไว้นานไม่ไม่ไม่พยายามที่จะทำตัวเป็นอ่าคนที่เข้ามาบริหารเองก็คือต้องมีกำหนดชัดเจนในการที่จะคืนอำนาจกับประชาชน
ถูกต้องครับนั่นก็คือการยอมรับ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ในในเจตจำนงของประชาชนว่าประชาชนเนี่ยตื่นขึ้นแล้วแล้วไม่ยอมแล้ว
ครับ ครับ
แล้วรัฐประหารปีปีสี่เก้าก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เอ่อก็
อืม
ทันทีนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะฮะพลเอกสนธิก็ประกาศเลยว่าเราก็จะต้องรีบร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ต่อมาเราก็จะตั้งรัฐบาลพลเรือนขึ้นมาปกครองประเทศแล้วก็ได้พลเอกสุจินต์ขึ้นมาโดย
อืม ครับ อืมอืม
โดยตรรกะว่าท่านเป็นนายทหารนอกราชการไปแล้ว
ครับ
ไม่เหมือนไม่ถึงแม้จะมียศพลเอกไม่เหมือนกับ
อืม
ในสมัยประชาธิปไตยครึ่งใบหรือหรือเผด็จการที่
ครับ
ที่ฝ่ายที่เป็นทหารเนี่ยมียศตำแหน่งอยู่ในกองทัพแล้วก็
อืมอืม
มีอำนาจของรัฐบาลปกครองประเทศด้วยไปพร้อมกันนะฮะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ที่แตกต่างชัดเจนนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็สิบสี่ ตุลาเนี่ยนอกจากในเรื่องของการเมืองการปกครองแล้วเนี่ยนะฮะในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนที่สุดกลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มเล็กๆเนี่ยสลายตัวนะครับแล้วทำให้
ครับ อืม
ทำให้กลุ่มทุนต่างๆในประชาชนในกลุ่มอื่นเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะฮะ
อืมอืม
นี่นี่คือนี่คือตุลา ผลพวงของ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหกนะฮะ
ครับครับครับ
แล้วพอปี สี่สิบ เนี่ยนะมีรัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างระบบตรวจสอบสร้างรัฐธรรมนูญมีการปฏิรูปการเมืองโดยสร้างระบบตรวจสอบเพิ่มขึ้นมีเรื่องสิทธิชุมชนมีเรื่องอะไรต่างๆที่ตราไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
และรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ก็สืบทอดนะฮะเจตนารมณ์หลักๆของปี
อืม
สี่สิบ นะฮะเพราะรัฐธรรมนูญ
ครับ
สี่สิบ เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลง ของภาคประชาชนโดยที่ไม่มีการสีเลือดเนื้อไม่มีการรัฐประหารนะฮะ
อืม
ตอนนั้นก็เป็นการเรียกประชาชนพร้อมใจกัน
ครับก็ก็ถือว่าเป็นมีการพัฒนาทางการเมืองมาอย่างต่อเนื่องหลังจากเหตุการณ์
ในการที่จะ
สิบสี่ ตุลาคราวนี้ผมเรียนถามคุณหมอวิชัยเป็นคำถามสุดท้ายก็แล้วกันคือเอาละการพัฒนาการสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราได้ประสบการณ์หรือแม้แต่
ใช่ครับใช่ ครับ